สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆชาว LeeClubthailand อีกรอบครั้งหนึ่งเนาะ
ลิ ค่ะแต่วันนี้
วันนี้พิเศษกว่าทุกวัน
เรามาในแง่ของ Lee Kids
ใช่แล้วแต่ยังอ่ยู่ที่ช็อปของลีผู้ใหญ่เหมือนเด่
ใช ใช เหิมือนเดิม
ม
เพราะเนื่องจากว่าตรงนี้ใกล้สุด เอาไว้ต่อไปก็จะขอไปถ่ายใช่ไปเขาเคาน์เตอร์
ไปเคาน์เตอร์ลีคิดกันบ้าง
Lee Kids แต่มันเป็นเคาน์เตอร์เล็กๆ ก็คงจะไม่เป็นไรแต่วันนี้เนื่องจากติดคำมั่นสัญญาไว้กับทางลูกค้าว่าเราจะมาประกาศผลเกี่ยวกับว่า
อืม
I think that make you smile เนาะเป็นกิจกรรมเด็กๆ เนื่องจากว่าตรงนี้เราต้องการรู้ว่า where is the ball คือบอลเนี่ยอยู่ในอันไหนแบบทายกันง่ายๆ
ดูอยู่ไหน
ซึ่งตรงนี้เป็นหลักจิตวิทยาเล็กๆเนื่องจากว่าของ
อืม
Lee Kids ก็จะมีเด็กตั้งแต่ 4 ขวบจนถึง preteen แล้วกัน
จนถึง อ๋อโอเค
ซึ่งตรงนี้เนี่ยการที่ถ้าถามน้องกันจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่น้องจะเลือกไม่ 1 2 จะเห็นว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะตอบ 1 2 แต่ไม่แน่ใจ่ว่าที่ตอบเนี่ยคือให้คุณน้องเป็นคนตอบหรือคุณพ่อคุณแม่เป็นคนตอบนะคะ
ใช คุณพ่อคุณแม่ช่วยกันตอบเนาะ
แต่ถ้าโดยเด็กชี้เองกันจริงๆ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ 1 กับ2
อืม
ฉะนั้นจะทำให้เห็นว่า
ปริมาณของคนที่เลือกหนึ่งกับสองจะมีมากกว่า
จะเยอะมากกว่านะคะ
ใช่
ซึ่งตรงนี้แล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ผิด แต่เหมือนกับว่า
อืม
ถ้าเป็นที่คุณน้องเขาเลือกเองเนี่ย
อืม
สิ่งตรงนี้คือเหมือนกับว่าธรรมชาติของเด็กเนี่ยเขาก็จะมองสิ่งที่ใกล้กว่า
ธรรมชาติของเด็กเนาะ จะเลือก อ๋อ
นะคะ แล้วก็จะมองว่าโอเค เหมือนกับเขาสตาร์ทเหมือนคุณพ่อคุณแม่สอนว่า ก็ไก่ขอไข่ขอขวดหรือ A B C อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะแบบ logic ของเขาก็จะเริ่มมองเป็นลักษณะแบบนั้น
อืมอืม เริ่ม อืม
ฉะนั้นทีมงานก็เลยเอาบอลไว้อันที่3 เพื่อเป็นการคัดกรอง
นั่นเอง ซึ่งก็มีคนตอบถูก
มีคนตอบถูกกี่ท่าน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 คะ
มีคนตอบถูกเหมือนกันนะคะ10 กว่าท่านค่ะไม่เยอะนะคะ
10 กว่าท่าน
ใน 35 ท่าน มีเพียง 10 กว่าท่านเท่านั้นที่ตอบข้อคอควายเนาะข้อ
คอควายซึ่งรายชื่ออยู่ในนี้เดี๋ยวขอนับนะคะ
3 นั่นเอง อย่างนี้นะคะ
เดี๋ยวถ้าไม่ตรง10ท่าน แย้งได้ จะ9หรือ10เดี๋ยวตรงนี้เราดูกันอีกทีนึงเนาะ
ได้ว่ามีกี่คนที่ตอบถูกไหมคะ
1 2 3 4 5
2 3 4 5 6 7 8 9
6 7 8 9 ท่าน
9 ท่านที่ตอบคอควายนะคะ
ที่ตอบคอควาย ซึ่งตรงนี้ของรางวัลจะเป็นกระโปรงยีน
กระโปรงยีนของลี
สีขาวของรี
ของผู้ใหญ่หรือของน้องคะ
อันนี้เราทำมาไซส์ให้เด็กกับผู้ใหญ่ใส่ได้ แต่เป็นโลโก้ป้ายของลีเก่า
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งเมื่อก่อนลีคิดจะใช้โลโก้เดียวกับของลีผู้ใหญ่
อืม
นะคะ ตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนโลโก้ให้แลดูว่าโอ้ให้รู้ว่านี่คือ LEEKIDS นะโอเคจับ
ใช่ ใส่ได้ทั้งน้องทั้งผู้ใหญ่เนาะ
ได้
โอเค
จับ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 เอาวันนี้น้องเบนเป็นคนจับละกัน
คอมเมนต์จับนะคะ
จะแดนแทมแทมแท
แสดง แสดงนะคะ
ม
<laughs> คุณจิราพรค่ะ
ใครโอย
จิราพรสิทธิเรืองนะคะ
สิทธิเรือง เอ๊ะคนนี้เคยร่วมเล่นเกมกับเราหรือเปล่าเนาะ
เอ ยังไม่เคยนะ
เอ็มแต่ไม่เคยคุ้นชื่อนะ
น่าจะเป็นแฟนใหม่นะคะแฟนใหม่ของลีคิดเนาะ
เป็นแฟนใหม่โอ้โชคดีด้วยโชคดีด้วยค่ะโชคดี
ตอบถูกด้วยนะคะ แล้วก็ได้รางวัลด้วย
ค่ะ ตอบว่าชื่อน้องไอด้าอายุ1 ปีตอบคอควายค่ะ
อืม น้องไอด้าได้ไปเนาะ
น้องไอด้าได้ไปนะคะแต่ถ้าไงแต่น้องไอด้ายังแบบเนาะรูปนี้1ปีนี่ยังดูเด็กอยู่นะก็เก็บไว้ให้น้องไอด้าใส่ได้นะคะ
โอเค ใช่ค่ะ
โอเค
แต่เราก็ไม่ใจร้ายน้องใช่ไหมคะพี่เก๋
ไม่ไม่ไม่
สำหรับเพื่อนๆที่ร่วมสนุกแต่ตอบไม่ถูก
สำหรับ เพื่อน ใช่ อันเนี้ยทางทีมงานจะใช้เป็นลักษณะสุ่มจับรายชื่อเนื่องจากว่าเราขอความเป็น lucky คนไทยอะไรแล้วก็อ่านนะ
อืม
ถ้าสมมติมานั่งคอมเมนต์กันว่าถูกผิดยังไงเราไม่อยากจะไปคอมเมนต์อะไรกันตรงนั้น
ใช่ เนาะ
เอาเป็นว่าใช้ความ
ใช่ โชคดี
เป็นโชคช่วยโชคดีอะไรประมาณแบบนั้นไปอ่ะอันนี้สำหรับรายชื่อทั้งหมดที่ตอบมาจาก
เนาะ
35 คอมเมนต์คัดออกไป
อืม
9 แล้ว
ใช
นะคะรายชื่อที่เหลือ
่ที่เหลือคือตอบไม่ถูกแต่เราก็มีของรางวัลให้
ที่ตอ บไม่ตรงดีกว่าตอบไม่เหมือนมันไม่มีถูกมีผิดเนาะตอบไม่เหมือนน้องเบนตอบไม่เหมือนอ่ะอันนี้พี่เก๋จับเองดูซิว่าเราจะมีดวงตรงกับคนเก่าอีกหรือเปล่า
โอเค อ่า โอเคใช่ ได้ค่ะ
เห็นแล้วค่ะแฮมอ้อได้มาแล้วไหมค่ะแฟนใหม่เหมือนกัน
ไม่นะคะแฟนใหม่เหมือนกัน
ชื่อคุณจินธิดารัตน์นะคะ ชื่อของน้องชื่อน้องปั๊มอายุ 4 ขวบ
4 ขวบแล
ค่ะต้อบข้อกอไก่
ว ขอข้อกอไก่เนาะแสดงว่านี่อาจจะเป็นน้องตอบจริงๆ4
ครับ ค่ะโอเค ใช
ขวบ่แล้วเนาะ
ใช่4 ขวบแล้วอ่ะอันนี้ก็จะได้รับเป็นกระเป๋า
เออ
Infinity สีดำ
อ๋อ เหมือนที่เราเคยให้เพื่อนๆดูไปเนาะใช
ค่ะ เหมือนที่เราให้เป็นเพื่อนๆไปโอ่เคงั้นก็วันนี้ทางกิจกรรมรีคิดก็ขอปิดกิจกรรมแล้วเราจะรีบเคลียร์ของเก่านะคะ
กิจกรรม LEEKIDS
ที่เนื่องจากว่าได้รับการคอมเมนต์มาทางหน้าเพจเราไม่ได้นิ่งดูดายนะคะเรา
เราก็พยายามรีบดำเนินการอยู่นะคะ
ใช่ใช่เพราะเนื่องจากว่าโอเคภาวะเราก็ไม่อยากจะเอาภาวะน้ำท่วมมาแอบอ้างแต่ด้วยที่ว่าโอเคเราได้เขียนอธิบายกันไปในโพสต์แล้วแหละอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของเก๋กับน้องเบนต้องมาตามเรื่องต่อตรงนี้ก็จะทำให้เสร็จภายในอาทิตย์นี้แน่นอน
เนาะ ใช่ค่ะเนาะ เราจะช่วยกันเร็วที่สุด
เพราะว่าเรารับจ้างแล้วว่าของจะจัดส่งเรา
ค่ะ ค่ะ
ภายในวันพุธนี้ จากนั้นยังไงก็ได้ส่งมาจากออฟฟิศแน่ๆนะคะถ้ามีอะไรก็เข้ามาโพสต์ไว้ที่หน้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
LEEKIDS แฟนคลับได้นะคะ
และก็ติดตามกิจกรรมของ LEEKIDS ต่อไปนะคะกิจกรรมเราจะสนับสนุนพัฒนาการของน้องๆหลายๆอย่างนะคะ
ใช่ แล้วเราก็จะเอาข่าวเอาทริปเอาเก่ร็ดเล็กๆน้อยๆมาร่วมแชร์กัน
ใช ใช่ถ้าติดตามตลอดมั่นใจได้ว่าจะได้รับเคล็ดลับต่างๆแน่นอนนะคะฝากแฟนคลับ
โอเค
LEEKIDS ทั้งลีผู้ใหญ่แล้วก็ลีน้องๆไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
โอเค ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ